ซอมบี้เป็นหนึ่งในสิ่งที่คนนิยมและรักมากสุด แต่เกมซอมบี้ที่ดีกลับหายากมาก จึงว่ามีเกมซอมบี้ที่ถูกเกลียดเข้ากระดูก ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมซอมบี้ที่ผู้คนรักมากที่สุด VS เกมซอมบี้ที่คนเกลียดมากที่สุด เริ่มต้นด้วยเกมที่ถูกตีหน้าว่าหลอกลวงและแย่ที่สุดไม่ใช่แค่ในหมวดซอมบี้หนักกว่า Concord กับเกม The Day Before จาก Fntastic Studio เกมที่มีเป้าหมายในการหลอกลวงและขโมยเงินของผู้เล่นตั้งแต่วันแรก เหมือนคนในบริษัทเพิ่งไปดูฉลาดแกมโกงมา เริ่มต้นด้วยการออกแบบตัวอย่าง การโม้ฟีเจอร์ต่างๆของเกมมากมาย โดยมีการลอกงานเพื่อนข้างโต๊ะอย่าง Map Division หรือโลโก้ The Last of Us แต่นั่นเป็นสิ่งที่คนค้นพบหลังจากพายุคลื่นใหญ่ เพราะในช่วงเวลาที่ตัวอย่างนั้นปล่อยทุกคนตื่นเต้นขั้นสุด กราฟิกที่ดี ซอมบี้ PVP gameplay มาในรูปแบบ MMO เกมที่ดูเหมือนมีทุกอย่างในฝัน ได้รับการโปรโมทจาก NVIDIA เพิ่มความน่าเชื่อถือเข้าไปอีก กลายเป็นเกมที่อยู่ใน Wishlist เป็นอันดับหนึ่งของ Steam แต่มันอาจจะเป็นแค่ฝันจริงๆก็ได้ เพราะเกมนั้น delay จนไม่มีนิ้วจะนับจำนวน ถูกนำออกจาก Steam ไปช่วงหนึ่งเพราะทีมงานลืมจดลิขสิทธิ์เกมเมอร์ต่างเริ่มตั้งข้อสงสัยว่าเกมนั้นมันมีอยู่จริงไหม trailer ต่างๆ ที่ลอกมาจากเกมหลายเกมมาก เกมเมอร์ทุกคนนั้นได้ตัดสินใจแล้วว่าเกมนั้นได้หลอกลวงไม่มีอยู่จริง แต่ผู้พัฒนาก็ได้สยบคำลบหลู่ปล่อยเกมในรูปแบบ Early Access เกมนั้นมีอยู่จริง และมันแย่มากๆ ในเกมที่โม้ไว้ว่าเป็น MMO แต่มันกลับไม่ใช่ ห้องที่มีคนสูงสุดได้เพียงแค่ 32 คน ไม่มี clan หรือการ raid ทั้งนั้น MMO ในพจนานุกรมเล่มไหนก็ไม่ทราบ ฟีเจอร์ที่ไม่ได้ขาดแต่ไม่เหลือเลยสักนิด ระบบการ craft หาย ระบบการเอาตัวรอดหาย ทำลายสิ่งก่อสร้างหาย map ทั้ง map หายไป แม้กระทั่งฟิสิกส์ของเกมนั้นก็ขาด นิวตันผิดหวังสุดๆ และสุดท้ายซอมบี้กลายเป็นผู้เล่นเป็นฝ่ายวิ่งตามหาซอมบี้แทน เป็นอีเวนต์ใหม่ที่ผู้คนนั้นรวมตัวกันเพื่อตามหาซอมบี้เหมือนกำลังตามหาโปเกมอน แล้วถือเจอขึ้นมาซอมบี้กลับไร้ฝีมือขั้นสุดไม่เป็นภัยสักนิด กราฟิกแย่กว่าตอนที่ปล่อยตัวอย่างเป็นอย่างมาก bug ที่ confirm ว่าคุณต้องเจอมันแน่นอน และมาถึงสิ่งที่แย่ที่สุด ใช่ครับ นั่นมันยังไม่แย่ที่สุด หลังจากเกมหลอกคนซื้อมาได้จำนวนค่อนข้างเยอะ และโดนทัวร์ลงในเรื่องต่างๆ ที่พูดไป ผู้พัฒนานั้นเริ่มแอบหยิบ tag ต่างๆ ของเกมออกอย่าง MMO Open World เพื่อเลี่ยงการถูกฟ้อง หลังจากโดนค้นพบมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างการที่เกมนั้นถูกสร้างจากดีไซน์สำเร็จรูปจาก Unreal Engine รวมถึง map หลังมีการ refund เกือบครึ่งหนึ่งของจำนวนคนเล่น ผู้เล่นตกฮวบในเพียงแค่ไม่กี่วัน บริษัทก็ได้ประกาศปิดตัวในทันที หรือเป็นการพูดเป็นนัยๆว่าขอบคุณสำหรับเงินแล้วคามุยหายตัวไปในกลีบเมฆพร้อมกับเงิน เพียงแค่ 3 วันหลังจากเกมปล่อยเท่านั้น ผมคงไม่ต้องย้ำแล้วว่าคนนั้นเกลียดเกมขนาดไหน ขนาด IGN ยังให้ 1 ต่างกันลิบลับกับเกมซอมบี้ที่ผู้คนรัก Open World ที่แท้จริงกับ Dying Light จาก Techland ถึงแม้เนื้อเรื่องของเกมอาจจะดูสุ่มและไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ อย่างการที่ไฟล์ลับสุดยอดของรัฐบาลอัปโหลดเอาไม่ได้ต้องไปเอาเอาเอง แล้วทำไม เกมที่มีเนื้อเรื่องปานกลางถึงเป็นหนึ่งในเกมซอมบี้ที่ผู้คนรักมากที่สุดได้ เพราะ gameplay ครับ Dying Light เป็นหนึ่งในเกมซอมบี้ที่มี gameplay ที่ดีที่สุดแล้วในหมวดนี้ เริ่มด้วยระบบ parkour หรือปีนป่าย ถึงแม้จะเป็น First Person กลับปีนได้คล่อง ทุกอย่างของโลกนั้นใช้เป็นที่แสดงกายกรรมได้เกือบทั้งหมด ทั้งตึกราว โครงสร้าง เอาซะลิงยังขายหน้าทำให้การเดินทางกลายเป็นสิ่งสนุก สร้างความแตกต่างให้กับเกมเป็นอย่างมาก skill combat ที่ทำออกมาได้ดีมาก สู้สนุกกับตำนานกระโดดถีบขาคู่ใส่ซอมบี้ แม้แต่ซอมบี้ยังหลากหลายต่อสู้แตกต่างกัน แถมยังเสริมด้วย multiplayer อีกเกมทั้งสองภาคนั้นรวมกันขายไปได้มากกว่า 30 ล้านก๊อปปี้ เป็นเกมที่ผู้คนรักใน gameplay และ gameplay นั้นแบกของจริง ซึ่งนั่นไม่ใช่กับอีกเกมหนึ่ง เกมที่ทำ gameplay ออกมาได้น่านอนที่สุดแล้วกับเอมี่จาก Vector Cell ได้กลายเป็นเกมที่เครียดที่สุดในการเล่น โดยตัวเอกนั้นต้องทำการปกป้องเอมี่เด็กที่มีพรสวรรค์ แต่ด้วยกราฟิกที่ทำให้ตัวละครนั้นไร้อารมณ์ขั้นสุด และทีมงานยังคิดบุคลิกของเอมี่ไม่ออก จึงทำให้ตัวละครนั้นพูดไม่ได้ เข้าไปอีก กลายเป็นสีหน้าก็ไม่มี พูดก็ไม่ได้ แล้วตัวละครที่พูดได้อย่างตัวเอกก็พูดได้ไร้อารมณ์ขั้นสุดทำเอาหน้ายอมติดเชื้อไปเป็นซอมบี้ มีบุคลิกมากที่สุดในเกมแล้ว จากเนื้อเรื่องก็คงจะรู้แล้วว่าทั้งเกมนั้นจะกลายเป็นภารกิจขนส่งและปกป้อง ในขณะที่ AI ของเอมมี่ก็เหมือนจะชอบซอมบี้มากกว่าเรา เดินได้งงสุดๆศัตรูที่ไม่เป็นภัยบ้างก็ตาบอด บางตัวละครเรา one shot ได้ด้วยซ้ำสลายเป็นเถ้าธุลีจากการตีเหมือนธานอสดีดนิ้ว ภารกิจต่างๆ ที่แค่ตามหาหรือเดินสลับไปมากับเอมมี่ เป็นเกมที่น่าเบื่อขั้นสุดต่างกับเกมที่ออกหลังเพียงแค่ปีเดียว มีเนื้อเรื่องที่คล้ายกันมาก แต่คนกลับรักเกม The Last of Us ภาคหนึ่งเกมที่ทำทุกอย่างได้ perfect มาก เนื้อเรื่องของตัวเกมที่เข้มข้นดีกว่าหนังด้วยซ้ำทั้งโจเอลและเอลลี่มีบุคลิกเป็นของตัวเอง ถึงขนาดที่ทำให้ผู้เล่นนั้นผูกพันกับตัวละครเป็นอย่างมาก เคมีที่เข้ากันสุดๆ ไม่ระเบิดกลางห้องวิทย์เหมือนตอนคุณเรียนแน่นอน กราฟิกของเกมที่ในสมัยนั้นนับว่าเป็นการปฏิวัติวงการเกม เกมเมอร์ที่เห็นกราฟิกของเกมเป็นครั้งแรกเนี่ยจะเหมือนศิลปินที่พบกับภาพแวนโกะมันสวยขนาดนั้นเลย จบด้วย gameplay ที่หลากหลาย ตื่นเต้นท้าทายทำให้คุณเหงื่อตกได้เลย 9 ปีหลังจากเกมปล่อยขาย ขายไปได้รวมกันมากกว่า 37 ล้านก๊อปปี้ ผมไม่เอาหัวเป็นประกันได้เลยว่าในทุกที่ยังไง The Last of Us ก็จะถูกพูดถึงว่าเป็นหนึ่งในเกมซอมบี้ที่ดีที่สุดแล้ว ไม่เหมือนกับอีกเกมที่ถูกพูดถึงถึงความแย่ของเกมกับ Dead Rising ภาค 4 จาก Capcom Studio ภาคต่อของแฟรนไชส์ Bully Zombie ที่ดีที่สุด Dead Rising กลับเปลี่ยนความคาดหวังกลายเป็นความเกลียด เริ่มด้วย intro ที่ไม่ make sense สักนิด อย่างเช่นตัวละครเราที่มาจากภาคก่อนทำไมไปทำโบท็อกมาคนเดียวกันแน่หรอ แล้วเขานั้นกำลังมุ่งหน้าไปทำข่าวเกี่ยวกับฐานลับสุดยอด แต่รู้ได้ไงก็ไม่รู้ ถ้าแค่ขับไปตามถนนใหญ่แล้วเจอเลยเนี่ย มันยังเรียกว่ารับได้หรอ gameplay ที่ลบหลายอย่างออกจากภาคก่อนมากมายออกไป การเปลี่ยนระบบ craft ที่กลายเป็นเกม RPG ทั่วไป ศัตรูประเภทบอสที่ภาคก่อนๆของซีรีส์นั้นทำออกมามีเอกลักษณ์เป็นอย่างมาก มีแต่ตัวละครที่เหมือนลืมกินยา ในภาคนี้กลายเป็นศัตรูปกติที่เก่งกว่าเดิมเฉยๆ อารมณ์ขัน comedy ของเกมที่มีในทุกภาค ภาคนี้กลับดูฝืนพยายามตามเทรนด์ดูออกเลยว่าพยายามมากเกินไป เป็นเกมที่ว่ากันตามตรงแล้วไม่ได้แย่เลย แต่เสียตัวตนไปอย่างสิ้นเชิง กลายเป็นเกมซอมบี้ทั่วไป นั่นคือสาเหตุที่เกมโดนเกลียดมาก เกมได้ทิ้งทุกอย่างที่ทำให้ผู้คนรักเกี่ยวกับแฟรนไชส์หลังจากเกมปล่อยได้รับการตอบรับแย่มากถึงขนาด Capcom ได้ชักดาบระบำปิดสตูดิโอของเกมไปสมบูรณ์ จบแฟรนไชส์ไปตลอดกาลจนถึงทุกวันนี้ กลับกันอีกเกมหนึ่งที่เป็นภาคต่อเช่นกัน แต่กลับเป็นเกมที่ทุกคนรักกับ Left 4 Dead 2 จาก Turtle Rock Studio ผมมั่นใจได้เลยว่าเกือบทุกคนนั้นต้องรู้จักเกมซอมบี้ระเบิดไมค์ของ Discord เกมนี้ เนื้อเรื่องของเกมที่ถือว่าโอเคน่าสนใจ แต่ของจริงนั้นอยู่กับ gameplay โดยเฉพาะด้าน multiplayer เกมนั้นได้ออกแบบการต่อสู้ที่ดุเดือดอะดรีนาลีนสูบฉีด กับการมาของฝูงซอมบี้ที่วิ่งแข่งกันอย่างกับ Black Friday โดยคุณและเพื่อนของคุณนั้นต้องผ่าฝูงซอมบี้ไปทำภารกิจที่ภารกิจแต่ละอันนั้นน่าจดจำเป็นอย่างมาก ผมยังไม่ลืมภารกิจที่คุณต้องจัดคอนเสิร์ตเพื่อเรียกเฮลิคอปเตอร์มารับอยู่เลย ทั้งกดดันและเท่สุดๆ เกมได้นำเสนอการเล่นที่ต้องอาศัยกันและกันดีมาก ทั้งด้านการทำภารกิจการช่วยกันกำจัดซอมบี้ โดยบางซอมบี้นั้นคุณไม่สามารถสู้ได้เพียงแค่คนเดียว จะมีจ็อกกี้มาจูออนที่หลังคุณเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ อาวุธต่างๆ ที่ทรงพลังสมกับการตะลุมบอน เป็นเกมที่ไม่ได้ซับซ้อนแต่นำเสนอออกมาในรูปแบบที่ดีที่สุด เกมขายไปได้มากกว่า 2 ล้านก๊อปปี้ในเพียงแค่อาทิตย์แรกหลังปล่อย Left 4 Dead 2 ได้กลายเป็นหนึ่งในเกมซอมบี้ multiplayer ที่ดีที่สุดแล้วตลอดกาลจนถึงปัจจุบัน ไม่เหมือนเกมที่ได้ทำลาย IP ซอมบี้ที่ยิ่งใหญ่ตลอดกาลกับ Overkill The Walking Dead จาก Starbreeze Studio เกมที่เริ่มต้นด้วยการที่ผู้พัฒนาหลัก จากการทำเกมมาเป็นปี อยู่ดีๆ ก็ถูกเรียกไปประชุม ถูกบังคับให้เปลี่ยนจากโปรแกรม Valhalla ไปเป็นโปรแกรม Unreal Engine ระหว่างการพัฒนา แต่ติดปัญหาอยู่แค่นิดเดียวนิดเดียวจริงๆ ผู้พัฒนานั้นใช้ Unreal Engine ไม่เป็น จะเกิดปัญหาอะไรได้ล่ะ ในปี 2561 เกมนั้นได้ถูกปล่อยตัว เปิดมาด้วย cutscene เนื้อเรื่องที่นำเสนอมาในรูปแบบ PowerPoint ภาพนิ่ง เหมือนคุณดู One Punch Man ซีซั่น3 ในขณะที่เกมได้ปล่อย trailer ที่สวยเหมือนดูหนังออกมาแล้ว gameplay ของเกมที่สนับสนุนการ stealth เพื่อลดการดึงความสนใจจากซอมบี้แบบเดียวกันกับที่ทำในซีรีส์ แต่การต่อสู้ด้วยอาวุธระยะใกล้กับแค่ทิ่มกับฟาด เห็นแล้วอยากยิงปืนขึ้นฟ้าจะได้ใช้ปืนให้มันจบๆไป ซอมบี้ที่สมกับเป็น The Walking Dead เดินมาถึงเมื่อไหร่ก็ปลุกด้วยศัตรูประเภทที่ไม่ใช่ซอมบี้ที่เป็นคนนั้นก๊อปปี้มาจากอีกเกมของสตูดิโอ อย่าง Payday แต่เกม loop ของเกมนั้นกลับแย่กว่ามาก แม้แต่ผู้พัฒนาของเกมยังพูดเองเลยว่าคาดไว้แล้วว่าเกมนั้นจะล้มเหลว อุ่นใจขึ้นเยอะเลย เพียงแค่ 3 เดือนหลังจากปล่อยตัวเกม เกมนั้นได้ถูกยกเลิกในทันที เป็นอีกหนึ่งเกมที่แฟน Walking Dead ผิดหวังและเกลียดมากที่สุดแล้ว กลับกันกับมีอีกหนึ่งเกม Walking Dead ที่ผู้คนนั้นต่างรักกับ The Walking Dead เกมจาก Telltale Game แน่นอนเกมจาก Telltale ที่การเล่นนั้นคือการบังคับในจุดที่สำคัญและ choice ที่ทำให้คุณนั้นคิดไปอีกหลายวันว่าเลือกถูกไหม การที่เกมประเภทนี้จะประสบความสำเร็จได้นั้นมีเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นเนื้อเรื่อง ซึ่งเกมทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมาก ทั้งตัวเอกอย่างลีที่ใช้เวลาทั้งเกมในการยอมรับสิ่งที่ตัวเองทำไปในอดีต และการไถ่บาปพร้อมเป้าหมายในชีวิตใหม่จากคลีเมนไทน์ทุกตัวละครของเกมนั้นทำออกมาได้ดีมาก ทั้งเคนนี่ที่รักครอบครัว แต่แข็งทื่อเป็นหุ่นขี้ผึ้งในสถานการณ์ที่คับขัน หรือแลรี่ที่แสดงถึงผู้นำที่หลงผิดจากความกลัว ทุกตัวละครนั้นสมจริงเป็นอย่างมาก อีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบมากเกี่ยวกับเกมนี้ คือเราเริ่มต้นด้วยลีที่ไม่เหลืออะไรสักอย่าง ซึ่งเป็นการปูที่ดีมากเหมือนภาพที่ว่างเปล่า ต่อจากนี้เราจะเป็นคนกำหนดเองว่าลีของเรานั้นจะเป็นคนแบบไหน สุดยอดพ่อพระปีศาจในคราบคน หรือเกมเมอร์ที่โลกเกินจะเล่นเกมแบบนี้ ทุก choice นั้นมีผลกระทบเป็นสาเหตุให้คนเล่นนั้นอินและรักตัวละครของเกมเป็นอย่างมาก เกมขายไปได้มากกว่า 8.5 ล้านก๊อปปี้ กวาดรางวัลไปมากมาย ไม่เหมือนกับเกมที่คนเกลียดเป็นเกมสุดท้ายกับ Metal Gear Survive จากค่ายโคนามิ เกมจากซีรีส์ทหารสงครามที่อยู่ดีๆก็เปลี่ยนไปเป็น Survival Game ตัวเกมนั้นน่าเป็นห่วงตั้งแต่การที่ไม่มีส่วนร่วมของผู้สร้างซีรีส์อย่างฮิเดโอะโคจิมะเจ้าพ่อสแกนเท้า เกมที่นำเสนอโลกคู่ขนานที่ศัตรูนั้นกลายเป็นผู้ติดเชื้อในระบบ Co-op Survival ออกมาเป็นเกมที่ cutscene ไร้ความหมายสุดๆ บ้างก็ภาพนิ่ง แม้แต่ cutscene ในตอนจบยังเป็น cutscene ของภาคเกมภาคก่อนที่นำมาใช้ใหม่ศัตรูที่ปีนไม่เป็นทำให้คุณเพียงแค่ยืนอยู่บนหินแล้วก็ทิ่มเหมือนกำลังหาปลา ระบบ Survival ทำให้ต้องฟาร์มขั้นสุด ในขณะที่ตัวละครของคุณนั้นหิวข้าวกับน้ำง่ายมาก ชูชกยังกินน้อยกว่านี้ ระบบที่ Single Player นั้นจะมีคอนเทนต์น้อยกว่า Co-op เป็นเกมที่น่าผิดหวังกับชื่อซีรีส์อย่าง Metal Gear เป็นอย่างมาก ไม่เพียงแต่คนเล่นแม้แต่ผู้พัฒนาบางคนยังไม่พอใจเกลียดถึงขนาดแอบใส่ข้อความ KGP Kojima Production Forever เอาไว้ต่างกันลิบลับกับเกมสุดท้ายที่เป็นไอคอนของเกมแนวซอมบี้กับ Resident Evil Series จาก Capcom มหาแฟรนไชส์ที่มีอยู่มามากกว่า 25 ปี ได้กลายเป็นหนึ่งในตัวท็อปของเกมแนวแอคชั่นสยองขวัญจากผู้ติดเชื้อ จากเนื้อเรื่องที่กว้างขวางลึกลับ ยิ่งเล่นยิ่งอยากรู้มากขึ้น ตัวละครต่างๆ ที่แทบทุกตัวเป็นตัวโปรดของแฟนๆ การพัฒนาตัวละครที่ใครต่างก็รักไม่ว่าจะเป็นคริสเรดฟิลด์ที่เริ่มจากการเป็นทหารที่พยายามจะรับมือกับสถานการณ์ใหม่ ไปสู่เฮอร์คิวลิสที่ต่อยหินยักษ์ได้ หรือลีออนตำรวจติ๋มที่พัฒนากลายเป็นไอ้หนุ่มสุดเก๊กที่จัดการซอมบี้อย่างกับกำจัดยุง มากับ gameplay แต่ละภาคที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการบู๊แหลกอย่าง Resident Evil ภาค 5 กับ 6 แนว Horror Action จาก Resident Evil ภาค 2 กับ 4 หรือการเล่นแบบ First Person สยองขวัญใน Ethan Winter ทุกภาคนั้นเล่นได้สนุกศัตรูที่แทบไม่เหมือนกันสักภาคสดใหม่สุดๆ เกือบทุกภาคของเกมนั้นขายไปได้มากกว่าหลายล้านก๊อปปี้ แม้แต่ภาคล่าสุดที่จะมาในปี 2026 ก็เป็นหนึ่งในเกมที่คนนั้นตั้งตารอมากที่สุด เป็นรองแค่ GTA 6 ที่จะออกมาในอีก 30 ปีข้างหน้า ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเกมซอมบี้ที่ผู้คนนั้นรักมากที่สุด VS เกมซอมบี้ที่คนนั้นเกลียดมากที่สุด ขอบคุณทุกคนที่รับชมขอให้เป็นวันที่ดีของดีที่สุด